สำหรับใครที่สามารถขับเกียร์ธรรมดาได้หรือหาเกียร์ธรรมดาอยู่นะครับ Chevrolet Trailblazer สองจุดห้า นะครับเป็นรถมือเดียวนะครับออกป้ายแดงมาเจ้าของเดียวเลยนะครับ จดทะเบียนปี สองพันสิบสาม นะครับ เราขายราคาไม่ได้แพงนะครับอยู่ที่ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ รีวิวรถเข้าใหม่นะครับก็จะเป็น Chevrolet Trailblazer นะครับ เจ้า Chevrolet Trailblazer คันนี้นะครับ เข้าใหม่เพิ่งเข้ามานะครับก็เป็นเครื่อง สองพันห้าร้อย นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิด Trailblazer เครื่อง สองพันห้าร้อย นะครับถ้าเป็นโฉมนี้นะครับไม่ใช่โฉมใหม่ ปี สองพันสิบสาม ขึ้นมาเนี่ยนะครับถ้าเป็นเครื่อง สองพันห้าร้อย เนี่ยสันนิษฐานได้เบื้องต้นเลยว่าเป็นเกียร์ธรรมดานะครับเพราะคันนี้เป็นรถยนต์ Chevrolet Trailblazer สองจุดห้า นะครับ สองพันห้าร้อย ซีซี เกียร์ธรรมดาเป็นรุ่นที่สำหรับใครที่สามารถขับเกียร์ธรรมดาได้หรือหาเกียร์ธรรมดาอยู่นะครับลองแวะมาชมดูครับคันนี้เป็นรถที่สวยทีเดียวเพราะว่าประวัติก็ดีนะครับเป็นรถมือเดียวนะครับ ออกป้ายแดงมาเจ้าของเดียวเลยนะครับ สำหรับเจ้าคันนี้อุปกรณ์ต่างๆที่มีติดรถมาก็ อยู่ครบถ้วนเลยนะครับคันนี้อ่ะทีนี้เรามาดูสินค้ากันบ้าง สำหรับ Chevrolet Trailblazer คันนี้นะครับเป็นรถที่จดทะเบียนปี สองพันสิบสาม นะครับเป็นรถเจ้าของเดียวนะครับสีสันโดยรวมรอบรถเนี่ยถือว่าโอเคเลยนะครับปกติไม่ต้องไปทำ ไม่มีรอยขีดข่วนไม่มีอะไรใดทั้งสิ้นนะครับเพราะว่ารถคันนี้ผ่านการขัดนะครับขัดฟื้นฟูเสียภาพสีให้แล้วนะครับแล้วก็ผ่านการเคลือบแก้วมาให้เรียบร้อยแล้วครับสำหรับคันนี้นะ ยางนะครับที่ท่านเห็นเนี่ยนะครับท่านเจ้าของเดิมเขาก็ดูแลมาค่อนข้างดีนะครับใส่ยางให้ท่านเนี่ยนะครับเป็นยี่ห้อมิชลินนะครับสเปค standard ของล้อเนี่ยก็จะเป็นตัวนี้นะครับสองหกห้า เจ็ดสิบ สิบหกนะครับถ้าเป็นตัว เครื่อง สองพันห้าร้อย เกียร์ธรรมดาก็จะเป็นสเปคนี้เลยนะครับยางนะครับเป็นยี่ห้อมิชลินนะครับที่เจ้าของเดิมให้มานะครับ ดอกยางนะครับอยู่ในสภาพที่บอกว่าสวยเลยทีเดียวนะครับเพราะวิ่งได้ยาวเลยนะครับและยี่ห้อก็ยี่ห้อนี้ก็เป็นยี่ห้อที่ ใช้ดีด้วยนะครับยางนะครับปี สองพันสิบแปด เป็นมิชลินปี สองพันสิบแปด นะครับทั้งสี่เส้นนะก็สภาพดีก็คือโดยรวมของรถคันนี้ก็คือเราขายราคาไม่ได้แพงนะครับอยู่ที่ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ในรถสภาพแบบนี้ไปใช้นะครับเจ็ดที่นั่งนะครับเครื่องยนต์ดีเซลนะครับเป็นรถ PPV อีกคันหนึ่งที่ราคาย่อมเยานะครับและอะไหล่ก็มีอะไหล่ทดแทนค่อนข้างเยอะนะครับ สีสันโดยรวมรอบรถ ปกตินะครับสีมันจะมีบ้างนะครับต้องบอกว่ารถปกติของการใช้งานพวกจะมีสะกิด จุดเล็กๆพวกนี้มันมีบ้างอยู่แล้วนะครับของรถที่ผ่านการใช้งานนะครับจะไม่มีเลยเป็นไปไม่ได้นะครับแต่โดยรวมของรถสีสันของรถโดยรวม สวยนะครับก็สภาพดีนะ ไฟหน้าก็นะครับยังยังใสอยู่เลยเห็นไหม โคมอะไรต่างๆยังไม่มีแตกนะครับยังใสทั้งซ้ายและขวาป้ายทะเบียนตอนนี้นะครับเป็นจังป้ายต่างจังหวัดอยู่นะครับเดี๋ยวกำลังอยู่ในระหว่างดำเนินการ แจ้งย้ายนะครับรถเข้ามาเป็นป้ายจังหวัดกรุงเทพมหานครให้อยู่นะครับผม อ่ะเดี๋ยวเราพาไปชมข้างในกันบ้าง รถเนี่ยนะครับก็ต้องบอกกันเลยว่าถ้าเป็นสเปคเนี้ยนะครับจะเป็นเกียร์ธรรมดา นะครับพอเป็นเกียร์ธรรมดาเสร็จปุ๊บนะครับเบาะเขาจะเป็นเบาะผ้านะครับคันนี้ก็ เลขไมล์ถ้าคันนี้อยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นสองพัน นะครับหกร้อยหกสิบหก ณวันถ่ายวันนี้นะครับ ไมล์เพียงเท่านี้เองนะครับรถปี สองพันสิบสาม นะครับเครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ซีซี นะครับ เบาะนะครับเป็นเบาะผ้านะครับสภาพยังสวยอยู่เลยทุกตัวนะครับสวยเบาะหน้าเบาะหลังเบาะเนี่ยไม่ต้องห่วงว่าแบบ ฝุ่นมันจะเยอะไหมเป็นภูมิแพ้นะครับเราทำการ steam นะครับแล้วก็ทำความสะอาดเบาะด้วยเครื่องมือพิเศษให้แล้วนะครับนี่ตบให้โชว์เลยตบโชว์ ไม่มีฝุ่นฟุ้งเข้ามานะครับเพราะเราทำการ คลีนทำความสะอาดให้หมดแล้วนะครับเพราะฉะนั้นท่านสบายใจได้นะครับซื้อรถกับเราเราทำกัน ไอ้พวกเรื่องของบำรุงรักษาภายในเรื่องความสะอาดตรงนี้เราฆ่าเชื้อพวกสุขลักษณะพวกนี้เราทำให้หมดเรียบร้อยแล้วนะ นะรถคอนโซลต่างๆไม่มีรอยใดๆทั้งสิ้นนะครับก็ยังสวยอยู่เลย เกียร์ธรรมดานะครับห้าเกียร์ห้า speed นะครับ ครับเบาะหลังก็สภาพสวยเดี๋ยวตบโชว์ นะนะไม่มีฝุ่นนะครับเพราะทำการทำความสะอาดให้หมดแล้วเบาะหลังเวลาที่ต้องขึ้นกระพับ นะครับเบาะก็จะกระดกขึ้นแบบนี้ดูดูเบาะหลังสภาพเป็นไง สภาพสวยอยู่เลยนะครับเบาะสภาพของผ้าต่างๆสวยก็ราคามันย่อมเยา ได้รถปี สองพันสิบสาม นะครับแล้วก็สเปคมือเดียวไมล์แค่แสนสามนะครับใครที่หาเล่นอยู่นะครับรถพวกนี้ลองแวะมาชมดูเป็นตัวเลือกนะครับน็อตเดิมทุกอย่างนะครับโครงสร้าง body ต่างๆเดิมทุกชิ้นฝาท้ายน็อตแบ็คไลท์นะครับก็พวกพลาสติกพวกนี้ก็จะไม่มีรอย นะสภาพดี เครื่องมือแม่แรงอยู่นี้นะครับ อยู่ครบนะครับต้องบอกรถ ให้เป็นซื้อรถจากเจ้าของนะมือเดียวแล้วก็ผ่านการเจ้าของที่เขารักษารถใช้ถนอมหน่อยก็จะท่านที่ได้ต่อไปก็ดูแลได้ไม่ยากนะครับง่าย เอาละเราไปชมห้องเครื่องกันบ้างรถนะครับถ้าเป็นเป็นเชฟโรเลตถ้าเป็นเครื่อง Duramax แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นกระบะโคโลราโดเป็นเชฟโรเลตเทลเบเซอร์นะครับ ถ้าเป็นเกียร์ธรรมดาเราต้องเหยียบคลัตช์ทุกครั้งก่อนทำการสตาร์ทนะครับไม่งั้นมันสตาร์ทไม่ติด ถ้าเป็น safety นะครับ วัยรุ่นก็เอาไปแปลงนะครับทำแบบไม่ต้องเหยียบคลัตช์นะ ก็ให้ดูสภาพห้องเครื่องยนต์นะครับก็อยู่ในสภาพที่ปกติทุกอย่างนะครับไม่มีชนไม่มีอะไรนะครับ ก็ลูกค้าเขาท่านเดิมก็คงอยู่ต่างจังหวัดนะมันอาจจะมีพวกดินแดง คราบขี้ไคลอะไรพวกนี้ฝังอยู่บ้างนะครับตามภาษารถที่มันเป็นสีขาวนะครับก็ความสะอาดให้อยู่นะครับ ห้องเครื่องน็อตฝากระโปรงต่างๆเดิมนะครับที่ดำๆนี้ไม่ไม่ใช่อะไรนะมันเป็นรอย มันเป็นรอยคราบเก่านะครับเดี๋ยวให้เด็กทำความสะอาดให้มันเป็นรอยถ้าเราถูแรงกว่านี้สีมันก็จะหลุดพอสีหลุดเดี๋ยวมันจะคล้ายกับ น็อตขยับอีกก็เลยเอาเอาทิ้งไว้ให้มันเป็นสภาพแบบนี้ไว้นะครับ น็อตนะครับทุกอย่างเดิมฝากระโปรงนะครับซีลเดิม นะเนื้อมันเนื้อเดิมอยู่เลยเป็นอาร์ค ต่างๆอยู่ครบนะครับ เดี๋ยวผมสตาร์ทเครื่องให้ดูนะครับว่าเครื่องสภาพเป็นยังไงบ้าง นะครับควันไม่มีพุ่งนะครับไม่สวนไม่มีไอใดๆทั้งสิ้น ใครนะครับที่เล่นหา รถสเปคประมาณนี้อยู่นะครับและงบ budget อยู่ ประมาณนี้นะครับและขับเกียร์ธรรมดาได้ลองเอาคันนี้ไว้ประกอบการตัดสินใจดูนะ ฝากระโปรงมีบ้างนะครับเม็ด รอยกระเทาะมีมีบ้างนะครับรถผ่านการใช้งานนะแต่เราจะบอกก่อนมันไม่ได้เป็นแต่ฝากระโปรงมันเดิมเพราะถ้าทำเดี๋ยวมันจะไม่เดิม นะครับใครที่หาอยู่นะครับรถเชฟโรเลตนะครับเล่นเล่นแนวประมาณเจ็ดที่นั่งประมาณนี้นะครับลุยๆได้หน่อยนะครับ ลองเปรียบเทียบคันนี้ดูนะครับเอาคันนี้ไปเป็นเปรียบเทียบไปเป็นตัวเลือกอีกอีกครั้งหนึ่งนะกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ